CreatorSchoolThailand ในวันนี้นะครับจะมาสอน เจ็ด เทคนิคในการถ่ายภาพท่องเที่ยวให้สวยด้วยการใช้แค่กล้องมือถือนะครับไม่ว่าเราจะใช้รุ่นไหนนะครับสามารถใช้ เจ็ด เทคนิคนี้ได้หมดเลย รับรองว่ามือใหม่ที่เพิ่งหัดถ่ายภาพนะครับสามารถถ่ายภาพด้วยมือถือออกมาให้สวยแน่นอนครับ ในข้อแรกนะครับเราจะใช้กฎสามส่วนนะครับในการจัดองค์ประกอบภาพนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ grid ในกล้องมือถือนะครับซึ่งกฎสามส่วนตรงนี้จะช่วยให้เราเนี่ยวางมุมมองของภาพเนี่ยได้ดูลงตัวมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการวางจุดสนใจไว้ตรงจุดตัดเนี่ยมันช่วยสร้างจุดสนใจในภาพของเราได้ทันทีนะครับเวลาที่มองภาพเนี่ยสายตาเราจะมองไปที่จุดนี้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ทำให้ภาพเราเนี่ยดูลงตัวมากขึ้นครับซึ่งภาพถ่ายผมเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมก็จะใช้จุดตัดเก้าช่องนี่แหละในการวางองค์ประกอบและถ่ายภาพออกมาให้สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพวิวนะครับหรือว่าภาพถ่ายข้างทางอะไรเงี้ยจุดตัดเก้าช่องเนี่ยยังไงก็ได้ใช้ครับแนะนำว่าให้ลองฝึกใช้ดูครับ ในข้อที่สองนะครับเราจะใช้เรื่องของเส้นนำสายตานะครับช่วยให้ภาพดูโดดเด่นขึ้นนะครับเส้นนำสายตามีหน้าที่ยังไงนะครับมันตามชื่อเลยก็คือว่ามันจะช่วยนำสายตาจากขอบภาพเนี่ยให้ไปถึงกลางภาพหรือจุดสนใจในภาพได้ง่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะใช้เส้นนำสายตาเป็นเส้นถนนนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ในภาพเราแล้วมันมีลักษณะเป็นเส้นเนี่ย ดึงนะครับดึงสายตาของคนดูนะครับให้ไปถึงจุดที่เราต้องการนะครับซึ่งเทคนิคนี้จะช่วยให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็กระตุ้นมุมมองของสายตาคนดูเนี่ยเข้าไปที่จุดที่เราต้องการได้ง่ายครับ ในข้อที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของแสงแล้วก็ช่วงเวลานะครับเรื่องของแสงนี่สำคัญมากเพราะว่าถ้าแสงไม่สวยภาพถ่ายของเราก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษแต่ว่าแสงในแต่ละช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับมันทำให้สถานที่ตรงนั้นเนี่ยมีลักษณะที่เปลี่ยนตามไปด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นแสงในช่วงเย็นนะครับที่มันออกแนวสีส้มมีความอบอุ่นแล้วนะครับบรรยากาศในช่วงตรงนั้นบริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะดูอบอุ่นเองนะครับเพราะงั้นให้เราทำการบ้านเรื่องแสงให้ดีนะครับว่าแต่ละช่วงเวลานั้นลักษณะของแสงเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำง่ายสุดเลยคือเลือกแสงในช่วงเช้านะครับประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยแสงมันจะยังดูนุ่มนวลสวยงามสามารถถ่ายภาพบุคคลแล้วก็ภาพท่องเที่ยวได้ดีนะครับรวมถึงช่วงประมาณสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นช่วงนี้แสงก็สวยเหมือนกันแนะนำว่าใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ในการถ่ายภาพง่ายๆให้ดูออกมาได้ดีครับ ข้อที่สี่นะครับเราจะใช้อัตราส่วนภาพในการเล่าเรื่องราวออกมาให้มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับอัตราส่วนภาพที่เราใช้กันในปัจจุบันนะครับมันก็จะมีสามต่อสองที่อยู่ในกล้องปกติหรือว่าสี่ต่อสามนะครับหรือว่าถ้าเป็นมุมมองแบบภาพยนตร์เนี่ยก็จะเห็นสิบหกต่อเก้าใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วกล้องมือถือเนี่ยมันมีอัตราส่วนภาพให้เราเลือกใช้เยอะมากนะครับในการ crop ภาพแล้วก็เล่าออกมาให้มันเป็นเรื่องราวที่ต่างออกไปนะครับเพราะงั้นข้อจำกัดในการถ่ายภาพเนี่ยเราไม่ควรถ่ายภาพในมุมมองแนวนอนหรือแนวตั้งอย่างเดียวที่เรารู้จักนะเราสามารถใช้อัตราส่วนพวกนี้ crop ภาพออกมาแล้วเล่าเรื่องราวบางส่วนออกมาให้มันเด่นกว่าปกติได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของภาพเนี่ยด้วยการใช้อัตราส่วนภาพนี้ได้เหมือนกันแนะนำว่าถ่ายภาพเสร็จลอง crop ภาพด้วยอัตราส่วนภาพที่แตกต่างกันนะครับรับรองว่าอารมณ์ของภาพมันจะต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับและเราสามารถเล่าเรื่องราวได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับข้อที่ห้านะครับเราจะถ่ายภาพผ่านกระจกรถยนต์นะครับเป็นเทคนิคเด็ดมากนะครับเราสังเกตไหมครับว่าเวลาเรานั่งรถยนต์เนี่ยเราจะเห็นมุมมองแล้วก็วิวต่างๆเนี่ยสวยกว่าปกตินะครับโดยเฉพาะสีสันเนี่ยเรารู้สึกว่าสีมันดูสดกว่าปกติมากๆนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตัวกระจกรถยนต์เนี่ยมีคุณสมบัติในการตัดแสงสะท้อนออกนะครับซึ่งมันเป็นคุณสมบัติแบบเดียวกันกับกระจกที่ติดอยู่ในกล้องเวลาเราถ่ายภาพ landscape นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์พวกนั้นแนะนำง่ายๆครับถ่ายภาพผ่านกระจกรถยนต์นะครับเราจะได้สีสันและรายละเอียดของภาพเนี่ยสวยมากกว่าเดิมครับ ในข้อที่หกนะครับเราจะมาใส่ใจเรื่องราวของภาพนะครับว่าภาพถ่ายที่เราถ่ายเนี่ยมันมี story ยังไงนะครับอันนี้สำคัญมากๆคือเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราจะเน้นไปที่การบันทึกความทรงจำหรือว่าการถ่ายภาพเพื่อเล่าต่อว่ามันสวยยังไงใช่ไหมครับเพราะงั้นเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราควรนึกเสมอว่าเรากำลังเล่าเรื่องราวอะไรในภาพนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นผมต้องการถ่ายวิวที่มันมีก้อนเมฆสวยๆเห็นถึงความสงบและความเย็นสบายเพราะงั้นเนี่ยภาพที่เราถ่ายออกมาเราจะต้องสะท้อนมุมมองนั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยการตั้งเรื่องราวในการถ่ายภาพก่อนเสมอเนี่ยช่วยกำหนดวิธีคิดของเราแล้วก็กำหนดมุมมองที่เราจะใช้เล่าเรื่องนะครับผมแนะนำว่าอยากให้คิดถึงเสมอนะครับว่าเรากำลังจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ใครฟังหรืออยากให้เขาเห็นอะไรในภาพนี้นะครับตรงนี้จะช่วยให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยมี story ในตัวมันเองครับ ข้อที่เจ็ดนะครับเป็นเรื่องของการตกแต่งภาพหรือว่าการ post process ภาพของเรานะครับการแต่งภาพเนี่ยมันจะช่วยให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยบางภาพเงามันอาจจะเยอะเกินไปนะครับหรือบางภาพความสว่างอาจจะสูงไปหน่อยนึงเราสามารถใช้ Adobe Lightroom Mobile เนี่ยในการตกแต่งภาพให้มันมีความสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามตามที่เราต้องการมากขึ้นนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้เคยเรียน Adobe Lightroom Mobile นะครับสามารถเรียนใน Channel Photo School Thailand ได้นะครับผมสอนไว้หลายๆตอนมากๆนะครับสามารถเรียนตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนถึงมือโปรได้เลยครับ เรามาสรุปกันนะครับเจ็ดเทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคที่มือใหม่เริ่มต้นที่มีแค่กล้องมือถือสามารถถ่ายภาพได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับและแนะนำว่าให้ฝึกทุกวันนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยชำนาญในการถ่ายภาพมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องราวของภาพแล้วก็การดูทิศทางของแสงให้มันสวยงามนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ในการถ่ายภาพด้วยมือถือออกมาให้สวยนะครับแนะนำว่า ควรฝึกทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าติดขัดอะไรมาเม้นถามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในเทคนิคตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ